นาตาลี เจียรวนนท์ สุดหดหู่ โพสต์ร้องไห้หลังเห็นยอดผู้ติดเชื้อ นักแสดงสาวนาตาลี เจียรวนนท์ ทายาทตระกูลซีพี ถึงกับหดหู่ โพสต์ร้องไห้ หลังเห็นยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 ที่ทะลุหลักหมื่นมา 2 วันติด โดยสาวนาตาลีได้ออกมาแชร์ โพสต์ยอดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ พร้อมกับอีโมจิรูปร้องไห้ ถ่ายทอดความรู้สึกเศร้าหดหู่ต่อสถานการณ์ตอนนี้ที่เชื่อว่าคนไทยทุกคนคงรู้สึกไม่ต่างกัน ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก